เสียงอ่าน status จากเพจ7เดือนบรรลุธรรม วันที่ 14 ตุลาคม 2558 คำโปรย แค่รู้เท้ากระทบอย่างเดียวไปเรื่อยๆ ในที่สุดจะเกิดสติรู้ทั้งตัวได้เอง โดยไม่ต้องฝืนพยายามบังคับจิตแต่อย่างใด หนังสือ7เดือนบรรลุธรรม ดังตฤณ เนื้อหาในการเดินจุดที่เด่นที่สุดคือผัสสะกระทบ ฉันทดลองเอาสติไปอยู่ที่ฐานคือเท้ากระทบพื้นอย่างเดียวเป็นเวลา10นาที เมื่อรู้ตัวว่าจิตแลบไปคิดโน่นคิดนี่บ้าง ก็ดึงสติมาอยู่ที่เท้ากระทบอีก ใจรับรู้แต่กระทบแปะ แปะ แปะ สม่ำเสมอ ลำตัวตั้งตรง สายตาทอดตรง ไม่เพ่งจุดใดจุดหนึ่ง กับทั้งมีลมหายใจที่สบายประกอบพร้อม ฉันระวังนิดนึงไม่ให้สติไปจดจ่อกับลมหายใจ ขณะนี้เป็นเวลาของการรู้อิริยาบถ ฉันก็จับจุดที่เด่นสุดของอิริยาบถ คือผัสสะกระทบเป็นหลัก 10 นาทีผ่านไปก็ยิ้มออก เพราะรู้สึกว่าค้นพบแล้วว่า จะกำหนดสติรู้อิริยาบถวิ่งหรือเดินอย่างถูกต้องได้อย่างไร แค่รู้เท้ากระทบอย่างเดียวไปเรื่อยๆ ในที่สุดจะเกิดสติรู้ทั้งตัวเอง โดยไม่ต้องฝืนพยายามบังคับจิตแต่อย่างใด โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังติน พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ที่มาหนังสือ7เดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐาน4 เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินจกยุ้ยขอบคุณครับ